รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการภูมิสมดุลค่ะรายการที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะให้หันมาดูแลสุขภาพด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลซึ่งเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพในยุคปัจจุบันนะคะเรื่องราวที่ปราจะนำเสนอในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ไทยเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามชมนะคะว่าการปรับภูมิสมดุลจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตได้อย่างไรคะ่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องโรคมะเร็งนะคะในปัจจุบันเป็นโรคที่จะเรียกว่าน่ากลัวก,ก็ค่อนข้างน่ากลัวนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นกันเยอะมากๆนะคะทั้งในประเทศไทยเองแล้วก็ทั่วโลกนะคะซึ่งก็ยังมีวิธีการรักษาต่างๆนะคะแต่ว่านี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะกับการปรับภูมิสมดุลน,นะคะซึ่งตอนนี้ปลายอยู่กับ ท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยะจิตรานะคะซึ่งท่านเป็นหัวหน้านักวิจัยโอเปเรชั่นบิมนะคะแล้วก็เป็นประธานบริหารบริษัทเอเชียนไฟโตสูติคอลจำกัดมหาชนหรือว่าแอปโก้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะป้า,า,าขอเรียนถามอาจารย์ถึงโรคมะเร็งค่ะอาจารย์มินมีสาเหตุมาจากอะไรคะอาจารย์ครับก็สาเหตุจากการที่ร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันน้อยเกินไปค่ะเราก็ไม่สามารถต่อสู้กับมะเร็งได้เซลล์มะเร็งเนี่ย ก็เดิมทีก็เป็นเซลล,นะะเซล์ปกติในร่างกายแหละนะครทุกคนมีเซลล์ปกติในร่างกายแล้วก็มีโอกาสเป็นมมเร็งเท่ากันหมด<ะ>แล้ววันดีคืนดีมันก็ถูกกระตุ้นก็จากเซลล์ปกติมันก็กลายเป็นเซลล์มมเร็งแล้วมันก็โตเร็วโตเร็วก็เบียดเบียนไปเซลล์อื่นๆแล้วในที่สุดก็ทําให้เกิดการเจ็บปวดแั้นั้นก็เสียชีวิตสักวันหนึ่งเราจะมีวิธีการจัดการกับเซลล์มมเร็งที่ปลอดภัยไร้ผลข้าง,งเคียงที่สุด ซึ่งก็จะเป็นมรดกของคนไทยเลยแล้วก็ช่วยคนไทยเยอะมากปัจจุบันคนไทยตายด้วยมะเร็งชั่วโมงหนึ่งแปดคนชั่วโมงละแปดคนที่เราคุยกันมาเนี่ยครึ่งชั่วโมงเนีตายไปแล้วสี่คนน่ากลัวไหมน่ากลัวมากวันหนึ่งก็เป็นร้อยะคะอาจารย์ใช่มันหยุดอยู่ไม่ได้เมื่อเรารู้ว่ามะเร็งเกิดขึ้นจากการที่มีภูมิคุ้มกันน้อยเกินไปแล้วทำไมล่ะเราจะ ไม่ไปเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้ไปสามารถสู้กับมะเร็งได้ปัจจุบันนี้เราทำสำเร็จแล้วทำสำเร็จตั้งแต่มี2008นะครับก็เพียงเดียวขอวิงวอนว่าสิ่งที่ผมพูดตรงนี้แม้ว่าผมรู้ว่าเสี่ยงต่อการถูกโจมตีแต่ผมคิดว่าำจำเป็นอย่างยิ่งต้องประกาศให้คนเขารู้จะได้รับประโยชน์จากการที่การวิจัยของเราแล้วก็ถ้าหากว่ามีการเผยแพร่ต่อไปแล้วก็ช่วยคนเยอะนะครับ แล้วนอกจากว่าช่วยลดยาที่เราต้องสั่งเข้าจากต่างประเทศเพื่อมาช่วยคนไทยโอกาสของการทำให้เศรษฐกิจของบ้านเราด,ดีขึ้นขอให้มันออกมาเป็นผลผลิตที่ทำให้คนไทยภาคภ,าคภูมิใจให้เป็นมรดกของชาติไทยต่อไปนะครับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ว่ามีความเกี่ยวข้องกับโรคมะเร็งยังไงคะครับอย่างที่เราพูดเป็นเมื่อกี้นี้มะเร็งเกิดขึ้นจากว่า ร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันน้อยเกินไปเมื่อมีภูมิกันน้อยมันก็เป็นมะเร็งง่ายทีนี้แล้วเราจะจัดการกับมันยังไงเมื่อเรารู้ชะนีแล้วมะเร็งมันเกิดขึ้นในร่างกายแล้วล่ะเราจะทําอะไรกับมันปรับภูมิสมดุลแล้วก็ให้ร่างกายจัดการกับมันเองสิ่งที่เราทําก็คือสกัดจากมังคุดกาดําถั่วลองฝรั่งบบกแล้วก็ผสมกันนักษะเสริมประสิทธิภาพเสริมประสิทธิภาพหมายความว่าอย่างนี้หนึ่งบวกหนึ่งไม่ใช่สอง หนึ่งบูดึงให้เป็นสีให้สีหน้าได้ไหม<ะ>เออ <ไป S 2> ให้มันทวีคูณควิธีการอย่างนี้เป็นวิธีการเสริมฤทธิ์เสริมฤทธิก์การเสริมประสิทธิภาพกันซึ่งเป็นวิธีการของการพัฒนาผลิตภัณฑ์วิทยาศาสตร์เมื่อปรับรวมกันแล้วสารสกรัดบังคตกระดมถูเลืองฝั่งบกบกแล้วก็สามารถไปกระตุน้นเม็ดเลือดขาวนะฮะภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันก็จะหลังสารภูมิคุ้มกันสารภูมิคุ้มกันที่หลังเม็ดเลือดขาวหลัง ก็จะไปกระตุน้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตเม็ดเลือดขาวปุ่มกันไม่ได้ทําหน้าที่จัดการกับอะไรเลยเป็นเพียงตัวไปกระตุน้นแต่เม็ดเลือดขาวเพชฌฆ่าที่อยู่ร่างกายของเราเนี่ยแหละเป็นตัวที่มันถูกติดเทอร์โบแล้วก็ไปจัดการกับเซลล์มะเร็งน,นะครับเม็ดเลือดขาวที่เราทําให้มันมีถูกกระตุ้นขึ้นมาก็เม็ดเลือดขาว th หนึ่ง th เก้า th สิบเจ็ดนะฮะแล้วก็ยังมีสารที่เม็ดเลือดขาวเหล่าออกมาคือ i n t e r l e u k สิบแปด Mm hmm. ทีนี้เรามาดูว่าวิธีการที่เราทําอย่างนี้ทำยังไงนะครับถ้าหากว่าเรามาดูแคปซูลที่เราคิดค้นขึ้นมาแล้วก็ทดสอบกับอาสาสมัรสิบห้าวันใช้รับประทานวันละสี่แคปซูลเราก็จะพบว่าเม็ดเลือดขาว t s หนะึ่งที่เราพูดว่าเป็นเม็ดเลือดขาวผุ้งกันนะ่ะมันถูกกระตุ้นขึ้นมาสองเท่านะสีเขียวคือเลือด ที่เราวัดจากอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลของเราสีเหลืองคือผู้ที่ใช้แคปซูลแป้งเป็นตัวเปรียบเ,เทียบนะครับจะเห็นว่า t <S, <ม> s 1นึ่งในมรุปรีกาแรกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นสองเท่านะ,ะแล้วตัวที่เพิ่มขึ้นจากไม่ได้ขาว t s 1หนึงหลังมาคืออินเทอร์ฟิโลนแกมมาไอตัวกลุ่มสุดท้าย,ยค,คือจริงๆอินเทอร์ฟิโลนแกมมาเนี่ยปัจจุบันเป็นยา ซึ่งเขาขายกันเพื่อรักษาอาการติดเชื้อรวมทั้งมะเร็งด้วยแต่เราเพิ่มขึ้นมาในไม่ได้วยขาวะนะ,ะสองเท่าในเวลา15วันโดยการใช้4ชี่แคปซูลต่อวันนะครับกลุ่มที่2ลูกศรกลุ่มที่สองไอจุดที่ชุดที่3แต่ว่าเป็นละูกศรที่2นะฮะจะมีการเพิ่มขึ้นของ th 9อนะินเตอริน9เพิ่มขึ้น2เท่านะครับแล้วกลุ่มที่3ครับเพิ่มขึ้นของ th 1 7 จะเห็นว่าสูงปรี๊ดขึ้นไปเลยนะครับสูงมากเลยดีการกระตุ้นไม่เดลขาวเท17สิบเจ็ดเพิ่มขึ้นห้าร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆเราพูดเวอร์เวอร์เราพูดห้าร้อเปอร์เซ็นต์นะทีนี้ก็คือเพิ่มขึ้นห้าเท่าต่างก็จะไปกระตุ้นไม่ไดลขาวเพื่อคาดให้มีความสามารถติดเทอร์โบจากาากบเซลเบรนอีกต่อหนึ่งขณะนี้เรากำลังเอาธรรมชาติสารสกัดธรรมชาติไปกระตุ้นธรรมชาตินั้นนะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อไปจัดการกับสิ่งที่ผิดธรรมชาติให้กลับสู่ธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งต่อมาเราจะมีอีกตัวหนึ่งน้ำมังคุดมาอีกแล้วน้ำมังคุดแอปโกเอเซนซึ่งเราเรีแอปโกเอเซนเราก็พูดถึงแอปโกเอเซนแอปโกนี่ก็ชื่อบริษัทเป็นงานวิจัยของเราเนี่ยแอปโกเอเซน300 ml ต่อวัน1แก้วเต,เ,ตเต็มเนี่ยดื่ม15วันเราก็จะมีการเพิ่มขึ้นของ th9 นะซึ่ง<ม>วัดจากอินเทลกิน9แล้วก็มีการเพิ่มขึ้นของอินเทลกิน18นะครับทั้ง2ตัวเมื่อมันเพิ่มมากขึ้นงานวิจัยของนักภูมิคุ้มกันวิทยาก็บอกว่าทั้ง2ตัวจะเพิ่มภูมิต้านทานต่อเชื้อราแบคทีเรียไวยรัสเนื้องอ,อกเมเรง<ม>นั่นก็คือมันไปกระตุไปไปเพิ่มเทอร์โบให้กับไม่เลืดขาวพยาติให้ไปจัดการกับเซลล์มะเร็งเพิ่มขึ้นอีกเห็นไหมฮะ เพิ่มขึ้นมา50%และ50%โอเค okay. นี่คือสิ่งที่เราได้จากการดื่มน้ำคุดที่เราผิด300 ml ต่อวันค่ะหา,ากว่าเรานำทั้งแคปซูลและทางน้ำมาร่วมด้วยช่วยกันเพียง<า>แต่แยกเวลาให้มันชัดเจนนะ<า>แยกเวลาดื่มให้มันชัดเจนเพื่อมไม่ให้ไปสวนทางไปสวนทางกันให้มันไปเสริมกันด้วยแยกกำหนดเวลาให้มันไปสวนกันได้เพิ่มเพิ่มได้จริงๆ เราก็จะได้เป็นสิทธิภาพในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายโดยเพิ่งยิ่งเซลล์มะเรง็งได้จางยอดเยี่ยมที่สุดแล้วปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงที่สุดผมเองทําวิจัยเรื่องมังคุดเกือบ40ปีที่แล้วชีวิตเกินครึ่งหนึ่งของผมได้ทุ่มเทกับการทําวิจัยเรื่องมังคุดปัจจุบันนี้ Queen อฟเดอะฟรราชินีของผลไม้นะล,ล,ลูกนี้ กำลังออกฤทธิ์ออกเดชแล้วก็จะสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยค่อนข้างเยอะจากนี้ไปะนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวเรากลับมาติดตามชมกันค่ะ คผู้ชมคะวันนี้เราจะมาไขาปัญหาเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะซึ่งขณะนี้ปลานั่งอยู่กับหัวหน้าคณะนักวิจัยโอ e r a t i o n บ i m นะคะซึ่งท่านเป็นประธานบริหารบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนหรือว่าแอปโก้ค่ะท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยะจิตราก่อนอื่นต้องเรียนถามอาจารย์นะคะถึงสาเหตุของการเกิดโรคข้อเข่าเสื่อมก่อนคะ่ะอาจารย์ว่าเกิดจากอะไรนะคะในกลุ่มผู้หญิงอายุ50ขึ้นอยู่หลังวัยทองเนี่ย อาการเสื่อมจะเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็อาการปวดจะจะมีมากขึ้นมากขึ้นก็จะเป็นในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะฮะ,ะก็โดยเฉยสาเหตุที่เขาปรับเปลี่ยนฮอร์โมนนี่แหละนะครับแล้วการที่มันเสื่อมก็เพราะมันเกิดขึ้นจากการใช้งานมากเกินไปนะครับบางคนอาจจะไม่ถึงวัยเลยก็เสื่อมได้แล้วเพราะเนื่องจากว่ามีอาการใช้งานมากกว่าปกติทีนี้พอเสื่อมแล้วถ้ามันเสื่อมเฉยเฉยมันก็ไม่มีปัญหา แต่มันเสื่อมแล้วมันเจ็บอ่ะสาเหตุของความเสื่อมที่เราพูดถึงเสื่อมแล้วก็เจ็บก็เป็นเพราะว่าในระหว่างที่เข่าเนี่ยทุกข้อทุกข้อเนี่ยมันจะมีกระดูกอยู่สองชิ้นมันจะมีกระดูกอ่อนที่เป็นคล้ายๆกับฟองน้ําขัดไว้อยู่เวลาที่เราขยับข้อมันก็จะไม่เจ็บถ้ามีฟองน้ำรองอยู่ไอ้ฟองน้ํานั่นคือกระดูกอ่อนซี่ฝรั่งเรียกว่า cartilage นะฮะหรือบางคนก็จะก,กระดูกผิวข้อะค,ะคะ ไอ้ตรงนั้นมันจะเป็นตัวดูดซับการกระแทกกระเทือนหรือการขัดกันของกระดูกสองข้อข้อเข่าก็เหมือนกันเราจะมีกระดูกอ่อนอยู่แล้วก็กระดูกอ่อนนี่ทําหน้าที่ของมันอย่างดีเลยในการทําการดูดซับการขัดกันของกระดูกสองข้อข้อบนและข้อล่างนะครับเวลาเราเดินเวลาเราเหินเวลาเราวิ่งนะฮะที่มันไม่เจ็บมันไม่ขัดกันก็เพราะมีกระดูกอ่อนตรงเนี้ยหรือกระดูกผิวข้อตรงเนี้ยทำหน้าที่เป็นฟองน้ําไว้ทีนี้พอเราอายุเยอะขึ้น หรือใช้งานมากเกินไป้ไกระดูกผิวข้อมันก็เสื่อมก็เสื่อมเร็วๆขึ้นพอกระดูกสิมข้อเสื่อมปับ๊บมันกลายเป็นกระดูกสองข้อนี่มันขัดกันจริงๆแล้วขัดกันก็เจ็บกันแน่นอนะนะฮะพอเจ็บปุ๊บมันก็ทําให้เกิดอาการอักเสบไอตรงนี้ความทรมานมันมานะะยิ่งเจ็บมากยิ่งปวดมากยิ่งเสื่อมมากๆมันมันก็ต้องก็ต้องหาทางวิธีการดูแลนะครับเพร<อ>าะที่เราพบก็คือว่า หลายๆลคนเนี่ยที่มีความเสื่อมงูผิวข้อเนี่ยเขาแทบจะดำรงชีวิตอยู่แต่ละวันไม่ได้เลย,ยะนะ,ะแต่ละวันนี่มีแต่ปัญหาแล้วก็เดินเหินก็ไม่ได้จะออกไปไหนทันทีก็ต้องนั่งรถเข็นพ่อแม่ทั้งคไือ,ไอ,ไอ,ไอใช้ชีวิตประจําวันลําบากขึ้นใช่ไหมคะก็เป็นภาระให้กับลูกกับหลานนะครับก็ทําทให้เกิดความไม่มั่นใจในตัวเองว่าจะทําอะไรก็เป็นห่วงว่าลูกหลานจะลําบากต้องพาตัวเองออกไปข้างนอกอย่างนี้เป็นต้นซึ่งเรื่องเหล่านี้ เราไม่เคยคิดเลยว่ามันจึงเป็นปัญหาหนักนะครับแต่หลังจากที่เราเราได้ประสบพบกับคลที่มีปัญหาเหล่านี้เรารู้เลยว่าโอ้ถ้าเราได้ช่วยคนเหล่านี้ซึ่งเราได้ทําแล้วเนี่ยพ้มันมีความสบายใจอย่างมากมายมหา,าศาลเพราะว่ามันเหมือนกับพลิกชีวิตของคนที่เขาทรมานมากจริงๆคนที่ไม่เคยทรมานอาจจะไม่เคยรู้ครั หวังว่าคงจะไม่ต้องรู้นะคงไม่มีใครอยากจะเกิดกับ,กบตัวอยู่แล้วนะคะทีนี้ในเรื่องของการปรับภูมิสมดุล่ะคะอาจารย์มันมีความเกี่ยวข้องยังไงะคะ <Okay. S 2> กับโรคข้อเข่าเสื่อมคะอาจารย์คือเรื่องของภูมิสมดุลก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าใจว่าภูมิสมดุลจริงๆเราใช้คําว่าภูมิสมดุลเนี่ยเป็นคําย่อที่เราย่อมาจากภูมิคุ้มกันสมดุลในหลักการก็คือว่าถ้าร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วเราจะไม่เป็นโรคอะไรเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นแพ้อากาศจนกระทั่งบันมเริงเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเรามีร่างกายที่มีภูมิคุ้มกันไม่สมดุลทั้งนั้นแล้วภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลสมดุลหรือว่าสมดุลเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรควบคุมด้วยอะไรก็ควบคุมด้วยเม็ดเลือดขาวในร่างกายของปลาของผมของท่านผู้ชมเนี่ยะจะมีเม็ดเลือดขาวอยู่ตั้งแต่2 0 0หม่นล้านถึง5้0 0ม่านล้านเม็ดมากน้อยก็แล้วแต่กระคนผู้ชายก็ยิมีมากกว่าผู้หญิงหน่อย 9 5้าเปอร์เซ็นของผู้หญิงนะผู้หญิงจะมี95%สเปอร์เซ็นต์ของผู้ชายก็ไปโดยไม่ต้องไปน้อยอกน้อยใจเพราะว่าตัวเรามันน้ำหนักน้อยกว่าตัวใหญ่น้อยกว่าหรืออยากให้มีเยอะๆมีมากไปก็ไม่ดีใช่ไหมคะเพราะตัวมันจะต้องใหญ่ขึ้น <า S 1> ในในหลักกา,การก็คือว่าใน20,000ล้านถึง5 5า0 0้านล้านเม็ดซึ่งเป็นกองทัพที่ยิใหญ่มากนะผมไม่ได้ขาวในร่างกายของเราเนี่ยคือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมา ให้ดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุละะแล้วภูมิคุ้มกันสมดุลเกิดขึ้นแล้วร่างกายก็จะไม่เป็นอะไรเราเป็นโรคก็เพราะว่ามีความไม่สมดุลของภูมิคุ้มกันนะครับทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าภูมิสมดุลมันมันปรับเปลี่ยนเป็นยังไงแล้วทําให้เกิดอาการต่างๆได้ยังไงเรารู้ว่าในร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวหลายชนิดมีเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งเรียกว่าเม็ดเลือดขาว ทีเ l ลโปรเซลเม็ด้ลือขาวตัวช่วยหรือไม่ได้ลืขาวพุ่งรมกันนี่แหละเมไดเลืขาวภูมิร่วมกันเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนวิธีการสกัดสารการหลั่งสารออกมาเพื่อจะดูแลร่างกายโดยการไปสั่งไมไดเลืขาวตัวอื่นหรืออวัยวะอื่นๆให้ทําหน้าที่ปรับให้ร่างกายที่มีภาวะพุงมงกันไม่สมดุลกลับสู่ภาวะสมดุลได้แล้วตรงนี้แหละไม่ไดเลือดขาวพุ่งกันนี่แหละคือไม่ไดเลือดขาวที่เราต้องพยายามคุยกับเขาต้องพยายามทํางานกับเขาวิธีการทํางานกับเขา เราก็ใช้อาหารท,ที่ไม่เป็นพิษเป็นภยัยเราก็มีการสกัดจากมังคุดจากกระดำจากตัวเลองจากฝรั่งพวโบกแล้วก็มาผสมกันให้เขาไปทํางานกับเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเหล่านี้สั่งให้เข้าหลั่งสารบางตัวมากที่มากไปให้มันน้อยลงที่น้อยไปให้มันมากขึ้นทีนี้กรณีของข้อเสื่อมข้อเสื่อมเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ยหลั่งสารภูมิคุ้มกันเยอะเกิดไป เม็ดเลือดขาวหลังสารภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปหลังเยอะเกินไปพลังเยอะเกินไปเนี่ยแทนจะดีมันจะไม่ดีนะภูมิคุ้มกันถ้าถ้ามันมีมันดีแต่ถ้ามากไปมันเริ่มทำลายคือถ้าไม่สมดุลนี่คือไม่ดีแล้วใช่มันก็เริ่มทำลายไอ้บริเวณที่เกิดการขัดกันทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้นแล้วก็ทำลายกระดูกต่อไปด้วยเพราะนั้นเมื่อเรารู้เช่นนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ไอสารที่มเมล็ดขาวผุ่มกันกน้ามันหลังเยอะขึ้นไปเราต้องทําท่านที่ลดมันลงมาวิธีการที่เราทําเราก็ใช้สารที่สกัดได้จากมังคุดกระดมถั่วเหลืงองฝรั่งบุบกซึ่งก็สซาเ็น่างก็เป็นอ,องค์ประกอบของเป็นพืชที่ปลอดภัยอยู่แล้วนะครับเมื่อเมื่อมันปลอดภัยเช่นนี้แล้วเราก็สกัดมันแต่เฉพาะส่วนที่มันทํางานกับมเมล็ดขาวผสมกัน แล้วก็บรรจุเข้าไปในแคปซูลนะครับแล้วก็ทําการทดสอบว่ามันทํางานกับเม็ดเลือดขาวอย่างที่เราปรารถนาหรือเปล่านะฮะ,ะก็ให้รับประทานไปคนละ4แคปซูลต่อวันต่อเนื่องกัน15วันแล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะครับว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมีการหลั่งสารที่มันมากเกินไปอย่างไระนะฮะแล้ววิธีการที่เราจะวัดว่ามันมากไปน้อยไปเนี่ยเราก็วัดเปรียบเทียบกับอาสาสมัครอีกกลุ่มนึงซึ่งใช้ยาหลอก ใช้ผลิตภัณฑ์ซึ่งไม่มีอะไรเลยใช้แคปซูลแป้งนะ,ะกินแล้ววัด2กลุ่มแล้วเราก็มาเปรียบเทียบกันว่าไอสารซึ่งทำให้เกิดปัญหาเนี่ยมีอยู่สมตัวนะคือเทียรไดเอลฟาอินเตอร์ิน6แล้วก็อินเตอร์ิน17ทั้งสาตัวนี่คือสารซึ่งเป็นสารสร้างภูมิุมกันให้เราแต่กรณีมากเกินไปแล้วมันก็โจมตีเราเองตัวตัวเองมันจะลดลงไปอย่างไรนะครับเราก็จะพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกันระหว่าง2กลุ่มแล้ว ลุ่มที่รับประทานแคปซูลของเราเนี่ยมันจะลดตัวแรกลงไปเหลือ7%แค่นั้นเองเทนิโอฟาจาก100ร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์ตัวที่สองอินเทลพินหกจากร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วตัวที่สามอินเทลพินสิบเจ็ดจากร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งสามตัวเนี่ยคือต้นเหตุข,ของปัญหาของอาการเสื่อมอาการอักเสบแล้วก็ทําลายกระดูกต่อไปเรื่อยๆเมื<ๆ>ม่อมันลดลงไปมากมายอย่างเนี้ย พราคิดว่ามันจะดีขึ้นไหมล่ะอาการปวดก็ต้องหายไปใช่แล้วก็ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคเลือดของทุกคนเหมือนกันหมดนะ,ะถ้าหากว่าในการดูแลอาการต่างๆเนี่ยโดยใช้ผลิตภัณฑ์ซึ่งเกิดขึ้นอยู่ในตลาดยาเนี่ยบางทีมันอาจจะตอบรับไม่เหมือนกันเพราะบางคนทานรับประทานอาหารแตกต่างกันอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันการตอบรับอาจจะไม่เหมือนกันแต่เม็ดเลือดขาวของทุกคนเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราได้จากการดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของสารที่หลังออกจาไม่เลือดขาวอย่างไรเฉลี่ยแล้วออกมามันต้องใช้ได้กับทุกคนหมดหไม่ว่าเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างไรก็ตามมันเป็นปรับที่ต้นเหตุจริงใช่ไหมใช่ครับแล้วก็วิธีการที่เราไปปรับที่ต้นเหตุเราไปทํางานเพืนเลือดขาวนะ,ะธรรมชาติของเราแท้ๆนะแล้วเราก็ใช้อาหารนะซึ่งไม่ไมซึ่งปลอดภัยได้ผลข้างเคียงอยู่แล้วนะใช้ไปแล้วพิเนตทำให้ไม่เลือดขาวมันกลับสู่ภาพปกติอันตรายไหม ไม่มีทางที่เป็นอันตรายเลยผลข้างเคียงมีไหมไม่มีเลยนะเพราะว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เราอะไรมังคุดมาดําชูเลือบปลารังโบโบเพราะปลอดภัยธรรมชาติหมดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเราบอกว่าเรานำมาจากสารที่เป็นธรรมชาติกินแล้วแต่เมื่อมองผสมกันในสัดส่วนที่เราทำเนี่ยแล้วมันยังเป็นอันตรายได้ไหมอ้าวคนก็จะถามแหละเราก็ทดสอบอีกนะครับทดสอบต่อไปในกลุ่มระยะยาวเลยนะครับ สี่คนห้คน10คนสิบกว่าคนระยะยาวบาง,งทีก็เป็นเป็นเดือนเป็นปีก็ปรากฏว่าไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความมั่นใจว่าสิ่งที่เราทําขึ้นมาจากอาหารเนี่ยถึงแม้ว่ามันผสมกันเพื่อเสริมประสิทธิภาพกันมากมายเนี่ยนะมันก็ไม่ก่อให้เกิดปัญหาใดๆมีการดูต่อไปว่าเอาถ้ามันไม่มีอาการผิดปกติร่างกายแล้วเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปเป็นล่างไปไหม หรือไม่ได้แดงจะเปลี่ยนรูปเป็นร่างไปไหมอย่างเช่นเคยกลมๆม,มันเคยบิดเบีย้ยวไปไหมเราก็ดูไอสันฐานของเม็ดเลืเลอดเหล่านี้นะก็พบว่าไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยครับ99.99% 99ปลอดภัยไร้ผ <ใน S 1> ลข้า,างเคียงแน่นอนอทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าบางคนที่เป็นหนักๆอาจจะต้องไปผ่าเข่าแล้วอเอ๊ะทำไมใช้ไปใช้ไปเขาไม่ต้องผ่าเขาละ่ะ เป็นไปได้ยังไงหรือแล้วเมื่อเดิมทีมันกระดูกออนสองชิ้นมันขัดกันอยู่เนี่ยตอนนี้มันหายอักเสบแล้วมันไม่ขัดกันอีกหรือนะฮะมันก็ต้องต้องขัดกันอีกถูกไหมแต่สิ่งที่เราพบก็พบว่าสารที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยคือสารจากสกัดจากพังคุตจากมะดัมจากถั่วเลื้มจากฝรั่งจากบวบกเนี่ยต่างก็มีคุณสมบัติในการสร้างกระดูกออนเสริมสร้างหรือกระดูกผิวข้อนะครับ ให้เกิดเป็นฟองน้ําขึ้นมาอีกทีไอ<ม>้ที่สึกไปเนี่ยกลับเข้ามาอีกนะฮะซึ่งข้อมูลตรงนี้เราไม่ก็มีงานวิจัยแล้วก็มีข้อเอกสารอ้างอิงว่ามันเกิดจย่างไอยังกันจริงๆเพราะฉะนั้นเมื่อฟองน้ําเกิดขึ้นมาดูซับอาการขัดกันอีกทีหนึง่งอาการปวดก็จะไม่เป็นอีกแล้วนะครับ<ม>แล้วคนที่เคยต้องไปผ่าเขา่านะซึ่งเสียค่าใช้จ่ายเยอะมากมาะนะฮะเขาก็พบว่า าก็สามารถที่อยู่มีชีวิตยอยู่ได้เท่าที่เราเห็นอยู่ห้าหกปีแล้วนะครับ,รบก็ไม่เห็นไปผ่าเข่าเลยนะฮะก็นี่คือสิ่งที่เรามั่นใจว่านี่จะเป็นวิธีการที่เราช่วยผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากหรือมีปัญหาคุณภาพชีวิตด้อยลงไปจากข้อเข่าเสื่อมนี่ได้อย่างปลอดภัยไร้ผลเครื่องเคียงที่สุดแล้วผมก็คิดว่าไอ้สูตรที่รัฐวิศน์ทำนี่นะครับอยากจะมอบให้เป็นมรดกของสังคมไทยช่วย ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยและถ้าโอกาสดีๆเราก็อาจจะมีโอกาสสร้างเศรษฐกิจกับประเทศชาติโดยการส่งไปจำหน่ายในต่ารงประเทศด้วยนะครับถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะคะอาจารย์ในการปรับ ภูมิสมดุลน,นะคะให้ดูแลผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสือ่อมนะคะอาจารย์วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยจิตราเป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ความรู้ดีๆกับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณอาจารย์นะคะแล้ววันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ